มาตรการในการป้องกันโควิด แล้วก็มาตรการความปลอดภัยทางถนนนะครับ ปีนี้นะครับก็เรียนฝากพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ขอความร่วมมือให้ดูแลตนเอง ในเรื่องของการระวังการจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ด่านชุมชน ด่านหมู่บ้าน ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านได้เน้นย้ำผ่านท่านนายอำเภอ ขอให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดในหมู่บ้านชุมชน ถือว่าเป็นด่านสองนะครับ ที่จะคอยกรองพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั้นๆนะครับ การดื่มสุราการอะไรในเทศกาลสงกรานต์ก็ถือว่าไม่ได้ห้ามนะครับ เพียงแต่ว่าต้องขอความร่วมมือไม่ให้ขับขี่ยวดยานพาหนะ ถ้าพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่จำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้านโดยการขับขี่ยานพาหนะก็ขอให้ปฏิบัติมาตรการตามที่ทางจังหวัดได้ขอความร่วมมือไป
สำหรับภารกิจของ ตำรวจนะครับในการเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของภารกิจในช่วงห้วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็เรื่องศูนย์ความปลอดภัยทางถนนก็ได้มีการ สำคัญที่สุดก็คือการขอคืนพื้นผิวการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนก็ได้มีการประสานกับแขวงทางหลวงเชียงใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของทางหลวงชนบทแล้วก็ในส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็ในส่วนของการไฟฟ้าการประปาครับในห้วงเจ็ดวันขับขี่ปลอดภัยก็จะต้องมีการคืนพื้นผิวการจราจรแล้วก็ในส่วนของการทำงานของกลุ่มงานจราจรเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมการประชาสัมพันธ์นะครับ มองเรื่องการประชาสัมพันธ์นำการบังคับใช้กฎหมายในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ก็ได้มีการ ร่วมกับทางภาคเอกชนนะครับในการที่จะติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์เส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยงนะครับและโดยนโยบายสำคัญของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับรับนโยบายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะ วินัยจราจรเริ่มจากตัวเรานะครับในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยนะครับสามพร้อมสามมีสามไม่นะครับก็คือสามพร้อมก็คือรถพร้อมนะครับคนพร้อมถนนพร้อมนะครับสามมีนะครับ มีสติมีวินัยมีน้ำใจนะครับแล้วก็สามไม่นะครับก็คือไม่ประมาทไม่ขับรถเร็วและจะไม่ตายนะครับทางกลุ่มงานจราจรก็ได้เตรียมความพร้อมของเจ้าพนักงานจราจรในการอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมความพร้อมในในห้วงเทศกาลนะครับแล้วก็โดยเฉพาะวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับเพื่อความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝากทุกท่านโดยเฉพาะเรื่องเมาเรื่องหมวกแล้วก็ขับรถเร็วนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นมาตรการเข้มข้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ